สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DTN Gamer วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Line Ranger กันนะครับ ผมจะมาลุย stage หลัก ตอนนี้ผมอยู่ stage บอสอะไรแล้ว เดี๋ยวผม ค่อยเข้าไปดูให้ดู เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดู ก็รอมันโหลดก่อน Line Ranger ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วนะครับ ที่ผม cast ไปล่าสุด รู้สึกว่าหลายเดือนแล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่อะครับ ก็มีโปรโมชั่นใหม่มาเยอะนะครับ นี่ครับเป็นตัวละครของผม ก็ไปลุย stage หลักกันก่อนไหมครับ ผมขอไปรับของรางวัลก่อนครับ เงินผมก็มี700,000แต่เพชรมี15ผมถ้าเกิดเพชรผมมีถึงผมจะสุ่มกาชานะครับ ก็คือ ถ้าเกิดเพชรผมถึงผมจะทำเป็นอีก วิดีโอนึงเป็นรายการอีกรายการหนึ่ง ชื่อรายการว่าสุ่มกาชา EP ที่1วงเล็บ Line Ranger นะครับ โอเคครับก็มาเริ่ม stage หลักกันเลยครับ มาแล้วครับ ผมอยู่ stage ที่368 369มารีนาเบย์ครับ ไม่ใช่มารีนาเบย์สถานีรถไฟหิมะครับ369ครับ เริ่มเลยครับ ผมจะใช้เพื่อนนะครับ จริงๆผมอยากจะบอกชื่อเพื่อนด้วยแต่ว่าผมจำ ID เขาไม่ได้แล้วครับ มาเลยครับ วิธีการเล่นของผมผมก็จะอัพก่อนนะครับ รู้สึกว่า มันมาเร็วนะครับ ผมจะส่งเพื่อนลงไปก่อน แล้วก็จากนั้นก็ แช่แข็งครับ แล้วก็อัพแร่ของผมเราให้เต็มก่อน ที่เหลือก็อัด ranger ตีป้อมเลยครับ แล้วก็พอน้ำแข็งหมดก็ใช้อมตะต่อครับ วิธีการอัดป้อมนะครับอย่างนี้ ผมจะเปิดเสียงนะครับ ผมจะไม่พูดนะครับ มีเพื่อนมาช่วยแล้วครับ ชนะแน่นอนครับ ผมว่านะ ชนะแล้วครับ ผมขอปิดเสียงก่อนนะครับ มาครับ มาสุ่มกัน ได้พิโก้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปอัพในห้องทดลอง วันนี้ผมก็มาเล่นแค่นี้แหละครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมเลยนะครับ ถ้าเกิดผมได้ 10,000 ซับเมื่อไหร่นะครับ ผมจะ มีกิจกรรมต่างๆนะครับ ผมได้10,000 ซับ ผมอาจจะแจกบัตรทูนะครับ ก็ช่วยเข้ามากดไลค์กด Subscribe เยอะๆกันนะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ